ກາບສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพบมาพ้อกับน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel นะคะ ทุกคน ทุกคนอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมดูโฆษณาให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะ จะได้มีแรงทำคลิปต่อไปเนาะ ก็ขอบคุณมากๆ สำหรับมาเข้ามารับชมรับฟังน้องการ์ตูนคนนี้นะคะ ฝากเอ็นดูน้องการ์ตูนคนนี้ด้วยนะคะ เข้าเรื่องเลยเนาะทุกคนเนาะ จะมาพูดถึงประเด็นว่า คนลาวมาทำงานที่ประเทศไทยครั้งแรกในชีวิตเลย จะรู้สึกยังไง เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามนี้เนาะ คือน้องการ์ตูนตั้งแต่จำความได้นะ ขึ้นมาประเทศไทยเนาะ พ่อแม่มีหนี้มีสินเยอะ จะบอกอย่างนี้เลยเนาะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านน่ะ สถานะก็ไม่ค่อยดีเนาะ การงานก็ไม่มีทำ มีแต่หาเช้ากินค่ำไปวันๆ ไม่มีตังค์เยอะ แถมน้องก็มาป่วยตอนนั้นเนาะ คือการป่วยของคนลาวอ่ะ มันไม่ใช่ว่าไม่ใช้ตังค์นะทุกคน มันต้องใช้ตังค์เยอะมากๆนะ ตอนนั้นเรายังเด็กเราก็รู้สึกได้นะ คือพ่อแม่ลำบากมาก มีหนี้เยอะมากๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจขึ้นมาประเทศไทยครั้งแรกในชีวิตเลยนะ แต่พ่อแม่ขึ้นมาก่อนแล้วไง แต่พ่อแม่เคยขึ้นมาแล้ว แต่ไปมีครอบครัวที่ประเทศลาว แกท่านก็ไม่ขึ้นมาเลยเนาะ แต่ตอนนี้ท่านมีหนี้มีสิน ก็ไม่มีตังค์ที่จะไปปลดหนี้ให้เขา ก็เลยตัดสินใจมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่เราเพิ่งขึ้นมาครั้งแรกในชีวิตกับพ่อกับแม่เนาะ ถามว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างที่ได้เจอประเทศไทยครั้งแรกในชีวิต ตอนนั้นจำได้เลยว่าอาไปรับเนาะ น้าสาวนี่แหละ ไปรับ เอารถส่วนตัวไปรับ ก็ทุกคนเชื่อไหม เมารถเลยจ้า ครั้งแรกในชีวิต คือคนไม่เคยขึ้นรถอ่ะทุกคน รู้สึกว่ามันเวียนหัว มันจะอ้วกตลอดเวลา มันเหม็นแอร์ มันเหม็นอะไรอ่ะ ใครฉีดน้ำหอมขึ้นรถเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่หอมเลยนะ มันเหม็นมาก มันจะอ้วกอ่ะ ปัจจุบันนี้ก็ยังเมารถอยู่นะจ๊ะ คือตัดใจไม่ได้สักที คือทำยังไงไม่ให้เมาอ่ะ ทุกคนเข้าใจไหม คนเมารถก็ยังไงอ่ะ ตั้งใจพยายามไม่ให้เมานะ เวลาขึ้นรถอ่ะ ก็เมาอยู่ดีนะ ก็ทีนี้ก็ขึ้นมาเนาะ อาก็ไปรับแหละ รู้ไหมทุกคน อันดับแรกทำยังไง คนเมารถอ่ะ ก็จ้องข้างกระจกเนาะ มันจะมีกระจกรถอยู่ โห ประเทศไทยเหรอเนี่ย แต่มากับอา คือ อุบลใช่ไหมกะอุบลนั่นแหละทุกคน อาไปรับอะเนาะ อาจะอยู่ เสลภูมิ ร้อยเอ็ดหรือเปล่าอาอยู่ใช่ใช่ร้อยเอ็ดทุกคน แล้วมันไม่ค่อยมีตึกเท่าไหร่เนาะตอนนั้นอะมันยังไม่มีตึก เรารู้สึกว่าแต่มันพัฒนาแล้ว รู้สึกว่ามันอยู่ในเมืองมากขึ้น ตื่นอกตื่นใจเนาะก็กลัวไปหมดนะ เห็นตำรวจก็กลัวอันดับแรกนะ เห็นตำรวจก็กลัว ตอนนั้นอะมาตามถูกต้องตามกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างนะ คืออาพา เราอะ ยังไม่ถึงอายุ18เนาะ อาก็ทำติดตามกับพ่อกับแม่มาเนาะทำบัตรติดตามมา ก็รู้สึกว่า เขาอาก็ มันได้ยินเสียงหูด้วยว่าเราคุ้นเคย ถ้าเห็นตำรวจไทยอ่ะ กลัวไปแล้วนะ อันนี้เรื่องจริงนะ ทุกคนเป็นไหม กลัวแล้ว กลัวเขาจะมาอะไรกับเราหรือเปล่า ที่จริง ไม่ใช่ทุกคนบอกว่าจะไปกลัวทำไมคนเหมือนกันว่า แต่เรากลัวทุกคนไม่รู้เป็นไร ถึงเราทำอะไรไม่ผิด แต่เห็นหน้าตำรวจแล้วกลัวนะ นี้แปลกไหม ก็ทีนี้ ก็มาอยู่กับอาเนาะ อาทำงานอาชีพโรงไม้ เป็นเจ้าของโรงไม้ ธุรกิจโรงไม้ของตัวเองเนาะ คืออาและแฟนคนไทย แฟนเขาก็ทำธุรกิจอ่ะ เป็นโรงไม้ใหญ่ๆมาก มีลูกน้องหลายคนมาก ก็ทำกับอาสักพัก รู้สึกว่าพ่อแม่อยากขึ้นมากรุงเทพอ่ะ ขึ้นมาในเมืองมากขึ้น ก็ ตอนนั้นอ่ะไปทำช่วยอานี่แหละ อาก็มีรีสอร์ททุกคน อามีรีสอร์ทอีกที่หนึ่ง ก็เราซึ่งเราเป็นเด็กอยู่เนาะ เรายังอายุไม่ถึง18ด้วยซ้ำ ประมาณ17 แต่ไปช่วยอาทำงาน รีสอร์ทอะทุกคนแต่เป็นผู้ติดตามแม่อยู่นะทำบัตรเป็นผู้ติดตามอยู่ทำงานรีสอร์ทไปแล้ว ทุกคนเชื่อไหมพรหมลิขิตจริงๆนะ คือเจ้านายอะ ที่จะไปอยู่กับเขาอะคือเขามาทำบุญกุศลที่ร้อยเอ็ด แล้วเขามาพักมานอนพักที่โรงแรมของอา ซึ่งเราทำอยู่ไง เราทำความสะอาดอยู่ เขาก็ว่าเขาก็มองนะเจ้านายอะ เจ้านายพัทยานะเขามองว่าเด็กคนนี้มันขยัน มันขยันจริง เขาก็เลยอยากได้ไปทำงานบ้านให้เขาเนาะ ตอนนั้นน่ะ น้องเราทำด้วย น้องก็เขาก็ชื่นชมน้องเราว่าขยันจริงพวกนี้อ่ะ เด็กดาวหรือเปล่า ตอนนั้นอ่ะ อันนี้ก็ยอมรับนะ คือเราโตมาด้วยความลำบาก คืออาให้ทำอะไรก็ทำหมดนะ ถึงอาไม่ได้ใช้ทำอะไรเราก็จะทำให้อานะ เพราะว่ามาอยู่บ้านอาก็อยากทำช่วยอานะ หยิบของนิดหน่อยๆก็อยากหยิบ ปูเตียงที่นอน รีสอร์ทอ่ะก็ปูให้อาเปลี่ยนที่นอนขัดห้องน้ำ คือหนูไม่เคยรังเกียจงานอะไร ที่ได้ตังค์อ่ะทำหมดนะ ตอนนั้นอ่ะ เจ้านายที่ จะไปอยู่ด้วยอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเหล็กมันขยันมากเลยนะเขาก็เลยติดต่อว่า ไปอยู่กับอันนี้ไปอยู่กับ เจ้ไหมอย่างงู้นอย่างนี้เนาะว่า แต่เขาเป็นคนดีมากเลยนะอาจดูแบบว่าเขาจะออกหลอกลวงหรือเปล่าเรานี้เราก็ไม่รู้แต่ว่า ใจลึกๆเขาเป็นคนดีนะเพราะว่าเราก็รู้จักเพราะว่าเขามาสร้างบุญกุศลสร้างโบสถ์ให้วัด เขาสายบุญอ่ะทุกคนเขาก็ว่านี่ไปเป็นแม่บ้านไหมถ้าไปเป็นแม่บ้านก็จะให้เงินเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้เนาะ ก็เขาก็เลยติดต่อมาหาอาเราอยากได้นะ สมมุติ เขาก็เลยอยากได้ ทีนี้ เราไปเนาะเพราะว่าเราอายุถึง18ตอนนั้นอะ ก็สักพักถึง18แล้วอาก็ไม่ใช่สักพักหรอกทุกคนปีหนึ่งแล้วมาอยู่กับอาปีหนึ่งแล้วก็อายุถึง18เรียบร้อย เขาก็ให้ไปอยู่ด้วย อยู่ด้วยก็ รู้สึกว่าไปอยู่กับเขาอะ รู้สึกว่าห่างพ่อห่างแม่เพราะว่าพ่อแม่อยู่กับอาใช่ไหมทุกคน ไปอยู่กับเขาที่พัทยา รู้สึกว่าเขานิสัยดีนะทุกคนเขานิสัยเป็นเจ้านายที่นิสัยดีมากๆสอนลูกน้องเหมือนกับสอนลูกตัวเองนะทุกคนไม่น่าเชื่อว่าคนไทยนี่ จะเป็นกันเองอ่ะทำงานบ้านแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยนะคะกินข้าวก็กินร่วมโต๊ะ กินข้าวก็กินร่วมโต๊ะนะรู้สึกว่าเป็นคนดีมากๆ แต่ถ้าบางคนนี่โอ้ยเธอกินไปสิเธอ เดี๋ยวจะมาต่อ EP 2เนาะที่กินไม่เคยกินข้าวร่วมโต๊ะกับเจ้านายเนาะ ทุกคนถ้าติดตามน้องการ์ตูนต้องติดตามไว้นั้นน้องการ์ตูนจะมาต่อ EP 2เนาะ มาต่อกันที่ เขาให้กินข้าวร่วมโต๊ะรู้สึกว่าเจ้านายคนนี้ใจดีมากๆขึ้นมาเมืองไทยครั้งแรกในชีวิตนี่มาทำงานกับเจ้านายคนนี้ที่พัทยานะ ร้องไห้ทุกคนรู้สึกว่า พ่อแม่ห่างไกล ห่างไกลกันเกินเนาะรู้สึกว่าร้องไห้แทบจะทุกวันทำงานเสร็จนะ น้องการ์ตูนนะเป็นคนแบบว่าเจ้านายสั่งอะไรก็ต้องทำอย่างนั้นคือ ใช้ง่ายมากอันนี้ยอมรับนะใช้ง่ายจริงๆทำอะไรก็ต้องทำ ให้สะอาดมากๆก็ต้องทำนะห้องน้ำเนี่ยทุกคนถูน้องการ์ตูนถูสะอาดแค่ไหน บางคนเจ้านายสะอาดแค่ไหนเขายังไม่สะอาดนะทุกคนคือคนไทยไม่รู้สิรู้สึกว่าเขาสะอาดมากๆเลยนะคะทุกคน ทีนี้เข้าห้องนอนเนาะเวลามืดแล้วก็ไปร้องไห้อยู่ห้องตัวเองร้องไห้ คือไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยนะทุกคนทำงานไปวันๆอ่ะตื่นเช้ามา6 โมงก็ทำแล้ว ประมาณ 2-3 ทุ่มอ่ะทำกับข้าวให้เขากินแล้วก็กินกับเขาพร้อมกันอ่ะ ก็เข้านอนก็เป็นวนไปวนมาอย่างนี้แหละทุกคน รู้สึกว่า คิดถึงบ้านมากๆแล้วก็คิดถึงพ่อแม่ร้องไห้ ตอนนั้นอ่ะเรายังไม่มีมือถือตอนนั้นอ่ะเราไม่มีสตังค์ซื้อใช่ไหมทุกคน คือรู้สึกว่ายังโชคดีที่ได้เจอเจ้านายที่ดีๆนะ ดีมากๆนะ ดีที่สุดเลยเจ้านายที่พัทยาเนี่ยคือ ไปเที่ยวไหนแกก็ไปด้วยนะไปเชียงใหม่เชียงรายแกเอาไปด้วยขึ้นภูเขาอะไร เราก็เมารถอยู่แล้วใช่ไหมแต่แกให้ติดตามไปด้วยคือนิสัยดีมากๆนะคือ แต่ต่อ ก่อนเราเป็นเด็กอ่ะเราอาจจะ เข้างานไม่ตรงเวลาเราอาจจะ ยังเด็กไปสอนเขาสอนอะไรเราก็ทำ สะอาดไม่พออย่างนี้เราก็ยอมรับเพราะว่าเราขึ้นมากรุง ประเทศไทยใหม่ๆอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจ เขาบ้างเพราะว่าอันนี้ก็ยอมรับเนาะเพราะว่าเราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแต่มาเจอเจ้านายดีคือดีมากๆนะแล้วแกเป็นคนสายบุญด้วยสอนทำกับข้าวโคตรเก่งเลย แล้วหลังจากนั้นเหรอ หลังจากนั้นใช่ไหม ก็ทุกคนมาลุ้นกันเนาะเดี๋ยว การ์ตูนจะไปต่ออีก EP 2ว่าพ่อแม่เราจะ ขึ้นมาทำงานกับเราหรือเปล่าที่อยู่ร้อยเอ็ดเขาจะโทรตาม ว่าให้ไปทำงานกับเพื่อนเขา ที่วังน้ำเขียวนะเขาอยากได้คนงานอีก พ่อกับแม่แล้วมีน้อง3 คนนะ แล้ว4กับเราแล้วตอนนั้นหลังจากนั้นพ่อแม่เราจะมาทำงานที่พัทยาหรือเปล่า มาต่อกันนะทุกคนนะเดี๋ยวจะไปต่อ EP 2 ให้นะ ทุกคนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามน้องการ์ตูนด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังน้องการ์ตูนคนนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสบายดีเด้อบ๊ายบาย